ประเทศที่มั่นคงที่สุดประเทศหนึ่งในยุโรป ไม่ใช่ประเทศที่คนใช้ชีวิตหรูสุด แต่คือประเทศที่คนส่วนใหญ่รวยแบบเงียบ จนคุณมองไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครมีเงินเท่าไหร่ วิศวกรเยอรมันวัยกลางคน ขับรถธรรมดา ใส่เสื้อเชิ้ตเรียบๆ ไม่เคยโพสต์อวดอะไรในโซเชียล แต่มีทรัพย์สินจากเงินเก็บ กองทุนและอสังหา ที่สร้างมาจากวินัยเดิมๆ ซ้ำๆหลายสิบปี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือระบบคิดทั้งชาติ ในซีรีส์นี้ผมจะพาคุณแกะทีละชั้นว่าทำไมคนเยอรมันถึงใช้ให้น้อยกว่าเงินที่หาได้อย่างเป็นระบบ ทำงานแบบไม่ต้องโอ้อวด แต่รายได้เติบโตเรื่อยๆ เก็บเงินแบบมีฐานรองแน่นก่อนคิดเสี่ยงอะไร และลงทุนระยะยาวแบบนิ่งๆ แต่สร้างความมั่นคงได้จริงในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่บนกระดาษ คุณจะได้เห็นว่า ความรวยเงียบของเยอรมันไม่ได้มาจากสูตรลับหรือรายได้มหาศาล แต่มาจากการจัดลำดับชีวิต ใช้เงินอย่างมีเหตุผล และยอมให้เวลาเป็นตัวสร้างผลลัพธ์ แทนการวิ่งตามกระแส ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีสร้างความมั่นคง โดยไม่ต้องทำตัวเด่น ไม่ต้องอวดใคร และอยากเอาระบบคิดแบบเยอรมันมาปรับใช้กับชีวิตตัวเองในแบบที่คนธรรมดาทำได้จริง โดยขั้นแรกเราจะเริ่มจากรากวัฒนธรรมของเขาก่อน ว่าทำไมคนเยอรมันถึงมองความมั่นคงว่าสำคัญกว่าความหรูหรามาตั้งแต่แรก จุดเริ่มต้นของความรวยเงียบในเยอรมนี ไม่ได้เกิดจากนิสัยประหยัดเฉยๆ แต่เกิดจากบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ทั้งประเทศต้องเรียนรู้บทเดียวกันแบบเจ็บลึกว่า ถ้าคุณไม่สร้างความมั่นคงด้วยตัวเอง ไม่มีใครทำแทนคุณได้ หลังสงครามโลก ผู้คนจำนวนมากเริ่มจากศูนย์ บ้านพัง เงินเฟ้อหนัก งานขาดแคลน และสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาอยู่รอด คือวินัยแบบเข้มข้น เก็บเงินทุกมาร์คที่เก็บได้ ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุด และไม่สร้างภาระให้ตัวเองเกินความจำเป็น ความคิดนี้ไม่ได้หายไป แต่มันถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นกรอบความคิดระดับชาติว่า การโชว์ความร่ำรวยคือการเปิดช่องโหว่ให้ชีวิตสั่นคลอน แต่การเก็บเงียบคือการปกป้องอนาคตของครอบครัว เยอรมนีให้คุณค่ากับคำว่า ความรับผิดชอบมากเป็นพิเศษ ไม่ใช่แค่ในงาน แต่รวมถึงการจัดการเงินด้วย เขาเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่แท้จริง ต้องควบคุมรายจ่ายได้ คิดรอบคอบก่อนใช้ และมีเงินสำรองเพียงพอ แม้วันที่ทุกอย่างพังลงพร้อมกัน อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือ คนเยอรมันไม่เชื่อในการสร้างภาพ เพราะภาพสวยไม่เคยช่วยให้ผ่านวิกฤตใด ๆ ได้ สิ่งที่ช่วยจริงคือเงินสด ความสามารถ และวินัย นี่คือเหตุผลที่เขาเลือกใช้ชีวิตไม่ให้สะดุดตา ทำงานดีแต่ไม่โอ้อวด มีทรัพย์สินแต่ไม่ต้องให้ใครรู้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สไตล์ชีวิต แต่เป็นกรอบป้องกันทางเศรษฐกิจที่ถูกสร้างขึ้นจากประวัติศาสตร์อันโหดร้าย และหล่อหลอมให้ทั้งประเทศ มองเงินเป็นเครื่องมือปกป้องชีวิตมากกว่าเครื่องมือแสดงฐานะ เพราะทันทีที่คุณยอมรับว่า ความมั่นคงสำคัญกว่าการดูดีในสายตาคนอื่น พฤติกรรมทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปทั้งหมด และนี่คือรากคิดที่ทำให้เยอรมันกลายเป็นประเทศที่มั่นคงที่สุดประเทศหนึ่งของยุโรป ตอนถัดไปเราจะลงรายละเอียดว่า ด้วยรากความคิดแบบนี้ พวกเขาใช้เงินอย่างไรในชีวิตประจำวัน และทำไมวิธีใช้เงินของเขา ถึงทำให้คนธรรมดาสร้างความมั่นคงได้โดยไม่ต้องอวดใคร ถ้าคุณเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมันสักแห่ง คุณจะเห็นภาพที่ต่างจากหลายประเทศมาก คนที่นี่ไม่หยิบของใส่ตะกร้าแบบตามใจ แต่หยุดดูป้ายราคา ดูปริมาณ และเปรียบเทียบอย่างใจเย็น เพราะสำหรับเขาการเลือกของชิ้นหนึ่ง คือการตัดสินใจทางการเงิน ไม่ใช่การตามอารมณ์ คนเยอรมันมีวิธีคิดง่าย ๆ ที่ใช้มาตลอดหลายสิบปี ของทุกอย่างต้องคุ้มค่า ไม่ใช่ต้องใหม่ นี่คือเหตุผลที่คุณจะเห็นเสื้อกันหนาวที่ซื้อมาตั้งแต่สมัยเรียน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกซ่อมมาหลายรอบ และเฟอร์นิเจอร์ที่อาจไม่ได้สวยแต่ยังทำงานได้สมบูรณ์ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพราะเขาขี้เหนียว แต่เพราะเขาให้คุณค่ากับสิ่งที่ใช้งานได้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ดูดีชั่วครู่ชั่วยาม หนึ่งในวัฒนธรรมที่น่าสนใจคือ ร้านมือสอง ในเยอรมนีร้านแบบนี้ไม่ใช่ของคนรายได้น้อย แต่เป็นสถานที่ที่ทุกคนไปหาของดีราคาตรงเหตุผล เตียงเด็กที่ใช้แค่ปีเดียว รถเข็นที่ยังใหม่เกินครึ่ง เสื้อผ้าที่แทบไม่ผ่านการใช้งาน ทุกอย่างถูกขายต่อเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเขามองว่าของดีไม่ต้องซื้อใหม่เสมอไป และที่สำคัญที่สุด เขาไม่ใช้ชีวิตเพราะต้องการให้ใครรู้ว่าเขามี การซื้อของเพื่อให้คนอื่นประทับใจสำหรับเขาคือการเอาเงินไปเผาแบบไร้ประโยชน์ เพราะความสุขแบบนั้นอยู่ไม่นาน แต่วิถีชีวิตที่มั่นคงต้องอยู่ได้ตลอดปี อีกอย่างที่โดดเด่นคือวิธีจัดการรายจ่าย คนเยอรมันส่วนใหญ่มีงบประมาณรายเดือนแบบเข้มงวด ไม่ใช่เพื่อบังคับตัวเองไม่ให้ใช้ แต่เพื่อรู้ให้ชัดว่าเงินที่ออกจากกระเป๋ากำลังทำงานให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรือไม่ เขาไม่ได้ประหยัดจนเครียด แต่เขาปฏิเสธสิ่งที่ไม่มีคุณค่า แล้วใช้เงินกับสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตเท่านั้น ผลคือเขามีส่วนเหลือในทุกเดือน โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องอด และไม่ต้องปฏิเสธความสุขพื้นฐาน สิ่งที่น่าสนใจคือความเรียบง่ายของระบบนี้ เขาไม่ต้องใช้สูตรซับซ้อน ไม่ต้องแอป list ค่าใช้จ่ายยาวเหยียด แค่ยึดหลักว่าใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้เสมอ และปกป้องส่วนต่างนั้นให้ไม่หายไปกับของที่ไม่จำเป็น นี่แหละที่ทำให้ระบบชีวิตของเยอรมันแข็งแรงกว่าหลายประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยสูงกว่า เพราะเขาไม่ปล่อยให้รายจ่ายวิ่งเร็วกว่าเงินเดือน และไม่ยอมให้ความอยากควบคุมคุณภาพของชีวิตในระยะยาว ตอนต่อไปเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งของความมั่นคงแบบเยอรมัน คือวิธีที่เขาทำงาน ทำไมเขาเงียบแต่รายได้เติบโต และทำไมความสม่ำเสมอในการทำงานของเขา กลายเป็นพลังที่สร้างความมั่นคงได้ดีไม่แพ้การออม ถ้าคุณเคยทำงานในทีมที่มีคนเยอรมันอยู่ด้วย คุณจะรู้เลยว่า เขาไม่พูดเก่ง แต่เขาทำงานนิ่งและเนียนจนผลลัพธ์พูดแทนตัวเองทั้งหมด สำหรับคนเยอรมัน การทำงานไม่ใช่เวทีโชว์ความสามารถ แต่คือความรับผิดชอบที่ต้องทำให้ดีที่สุด ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องตัดริบบิ้น ขอแค่ให้ทุกอย่างออกมาดี และซื่อสัตย์ต่อมาตรฐานของตัวเอง หัวใจของแนวคิดนี้คือคำว่า Meister คนเยอรมันเชื่อในช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นช่างเครื่องยนต์ ช่างไม้ ช่างเทคนิค หรือวิศวกร แต่ละคนต้องผ่านการฝึกแบบเข้มข้น ทำงานซ้ำจนชำนาญ จนถึงวันที่สามารถรับงานได้โดยไม่ต้องให้ใครคอยดู และสิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขาไม่เคยพูดว่าฉันเก่งกว่าใคร เขาเพียงแค่ทำงานให้ดีทุกวัน แล้วให้ผลงานเป็นคนอธิบายตัวตนแทน ในระบบการทำงานของเยอรมัน ความขยันไม่ได้วัดจากการพูดหรือการนั่งประชุม แต่วัดจากคุณภาพของสิ่งที่คุณส่งมอบ ทำเสร็จตามสัญญา ตรงเวลา และแก้ปัญหาได้โดยไม่โยนภาระให้คนอื่น งานที่ดีของเขามาจากความตั้งใจล้วนๆ ไม่ใช่พยายามทำตัวเด่นในที่ทำงาน ไม่ใช่การแข่งขันเสียงดังว่าใครเหนื่อยกว่าใคร เขาเชื่อว่าคนที่ต้องพูดตลอดเวลาว่าทำงานหนัก คือคนที่งานยังไม่ชัดเจนพอในสายตาคนอื่น อีกด้านหนึ่ง เยอรมนีมีระบบการฝึกงานแบบ Dual Education นักเรียนจะเรียนครึ่งหนึ่ง และทำงานในบริษัทจริงอีกครึ่งหนึ่ง เขาจึงโตมาพร้อมวัฒนธรรมที่ว่า ทักษะจริงสำคัญกว่าโปรไฟล์สวย นี่คือเหตุผลที่แรงงานเยอรมันมีคุณภาพสูงมาก แม้ไม่ต้องประกาศตัวว่ามีความสามารถระดับไหน ทั้งหมดนี้ทำให้รายได้ของเขาโตจากผลงานจริง ไม่ใช่โตเพราะการเมืองในออฟฟิศ ไม่ใช่เพราะสร้างภาพว่าทำงานหนัก แต่โตเพราะเขาเป็นคนที่ใครก็อยากร่วมงานด้วย ความเงียบในการทำงานของเยอรมันจึงไม่ใช่ความถ่อมตัวเกินเหตุ แต่มันคือความมั่นใจว่า ถ้าคุณทำดีอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์จะผลักคุณขึ้นไปเอง ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องอวดและไม่ต้องแข่งกับใคร และเมื่อรวมกับวินัยการใช้เงินที่เราเห็นในบทก่อน มันยิ่งชัดว่า คนเยอรมันสร้างความมั่งคั่งจากสองด้านพร้อมกัน ใช้ชีวิตเรียบง่ายและทำงานแบบไปให้สุดในทางของตัวเอง ตอนถัดไปเราจะไปดูฐานสำคัญที่ทำให้เขาอยู่ได้แม้วันที่เศรษฐกิจสั่นคลอน ระบบการเก็บเงินที่เป็นเหมือนรากแก้วของความมั่นคงแบบเยอรมัน ที่ใครก็สามารถนำไปใช้ได้ทันที ก่อนจะพูดถึงการลงทุนแบบเยอรมัน เราต้องเข้าใจหนึ่งในเสาหลักของวัฒนธรรมการเงินที่ประเทศนี้ยึดถือมากที่สุด คือการสร้างฐานเงินสดที่มั่นคงก่อนขยับไปขั้นไหนทั้งนั้น สำหรับคนเยอรมัน เงินเก็บไม่ใช่ของไว้เผื่อ แต่มันคือส่วนหนึ่งของระบบชีวิตเหมือนค่าประกันหรือค่าไฟ ทุกคนต้องมีไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือทำงานอะไรอยู่ก็ตาม แก่นของแนวคิดนี้เรียบง่ายมาก เขามองว่าเงินเดือนมาถึงมือเราแค่ครั้งเดียว แต่ความเสี่ยงเกิดขึ้นได้ทุกวัน ถ้าคุณไม่กันก่อน ความเสี่ยงจะกินทุกอย่างที่คุณสร้างมาในพริบตา นี่คือเหตุผลที่คนเยอรมันจำนวนมาก ตั้งระบบอัตโนมัติ หักเงินเข้าบัญชีออมตั้งแต่วันเงินเดือนออก ไม่ปล่อยให้เหลือค่อยเก็บ เพราะเขารู้ดีว่าถ้าปล่อยไว้ในบัญชีหลัก มันจะไหลออกไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญเร็วกว่าที่คิด อีกอย่างที่โดดเด่นมากคือความนิยมของ Sparbuch บัญชีออมแบบดั้งเดิมที่อาจให้ดอกเบี้ยไม่สูง แต่ให้ความรู้สึกว่าเงินก้อนนี้ปลอดภัยและไม่ต้องแตะ มันคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้หลายครอบครัวมีเงินสำรองเสถียรยาวหลายสิบปี เยอรมันยังเป็นหนึ่งในชาติที่ใช้เครดิตการ์ดน้อยที่สุดในยุโรป ไม่ใช่เพราะไม่ทันสมัย แต่เพราะเขามองว่าการใช้เงินล่วงหน้า คือการยอมผูกอนาคตกับภาระโดยไม่จำเป็น เขายอมใช้เงินสดในหลายสถานการณ์ เพราะรู้สึกชัดว่าตัวเองกำลังใช้เงินจริง ไม่ใช่เงินยืม หลักการของเขาไม่ซับซ้อน รายรับต้องมากกว่ารายจ่าย ส่วนที่เหลือต้องถูกเก็บแบบบังคับ และฐานนี้ต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะทำให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิต แค่เพราะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครั้งเดียว เมื่อคุณมีฐานเงินสดที่แน่น คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความมั่นคงทางการเงินไม่ได้มาจากรายได้ที่สูง แต่มาจากการที่คุณไม่ต้องกลัวทุกครั้งที่มีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เข้ามา นี่คือเหตุผลที่คนเยอรมันดูเหมือนมีชีวิตที่ไม่เร่งรีบ เพราะเขาไม่ได้ถูกต้อนด้วยปัญหาการเงินเหมือนหลายประเทศ ฐานที่มั่นคงทำให้เขาตัดสินใจเรื่องงาน เรื่องครอบครัว และเรื่องอนาคตได้แบบไม่ต้องพึ่งโชค และเมื่อฐานแบบนี้ถูกสร้างขึ้น การลงทุนจึงเป็นขั้นต่อไปที่ทำได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่การเสี่ยงแบบภาวนาให้รอด แต่เป็นการต่อยอดแบบมีระบบ เงียบ แต่ทรงพลัง บทถัดไปเราจะไปดูว่าวัฒนธรรมการลงทุนแบบเยอรมันต่างจากประเทศอื่นอย่างไร และทำไมพอร์ตของเขาถึงนิ่ง จนเป็นต้นแบบของความมั่นคงระยะยาว
ถ้าคุณได้เห็นพอร์ตการลงทุนของคนเยอรมันจริง ๆ คุณจะสังเกตสิ่งหนึ่งที่ชัดมาก พอร์ตเขาไม่ได้หวือหวา ไม่ได้ตามเทรนด์ และไม่ได้โยกเงินไปมาเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไร ทั้งหมดมันนิ่ง แบบนิ่งจนหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเขาไม่ทำอะไรเลย แต่ความนิ่งนี้แหละคือกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุดของเขา คนเยอรมันไม่ได้ลงทุนเพื่อไล่ผลตอบแทนรายปี เขาลงทุนเพื่อให้ชีวิตทั้งชีวิตมั่นคงขึ้น ไม่ใช่ให้กราฟพอร์ตดูสวยในช่วงสั้นๆ แก่นของแนวคิดนี้คือการเลือกความเสี่ยงที่เข้าใจได้ เขาไม่ได้กลัวความเสี่ยง แต่ปฏิเสธความเสี่ยงที่สวิงแรงจนคุมไม่ได้ เพราะเขารู้ว่าถ้าชีวิตต้องแกว่งตามตลาดทุกสัปดาห์ ความมั่นคงที่สร้างมาก็พังลงทันที ด้วยเหตุนี้ คนเยอรมันจึงนิยมสินทรัพย์พื้นฐาน กองทุนดัชนีที่ผันผวนต่ำ หุ้นในอุตสาหกรรมที่ประเทศตัวเองเชี่ยวชาญอยู่แล้ว หรืออสังหาที่สร้างกระแสเงินสดคงที่ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้พาเขารวยเร็ว แต่พาเขารวยต่อเนื่อง และสำคัญที่สุดรวยแบบไม่ต้องเครียด อีกอย่างที่ทำให้ระบบนี้แข็งแรงคือวินัยในการถือยาว เขาไม่ขายเพราะกลัว ไม่ซื้อเพราะโลภ และไม่ปรับพอร์ตเพียงเพราะข่าวดีหรือข่าวลบในระยะสั้น เขาปล่อยให้เวลาและดอกเบี้ยทบต้นทำงาน เพราะเขารู้ว่าเวลาคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของนักลงทุนทุกคน และที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ เขาไม่เอาการลงทุนมาเป็นเรื่องโอ้อวด ไม่มีการอวดกำไร ไม่มีการโชว์พอร์ต ไม่มีการเล่าให้คนอื่นฟังว่าถืออะไรอยู่ เขาเชื่อว่าการเปิดเผยมากเกินจำเป็น คือการเชื้อเชิญความคาดหวัง ความอิจฉา และความกดดันที่ไม่จำเป็น การลงทุนแบบเยอรมันจึงเงียบ เงียบ เพราะเขาโฟกัสที่ผลลัพธ์จริง ไม่ใช่เสียงรอบข้าง และเงียบ เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างเขากับอนาคตของครอบครัวเท่านั้น ทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นระบบที่เรียบง่ายจนหลายคนมองข้าม แต่มั่นคงพอจะส่งต่อได้ข้ามรุ่น ไม่ใช่เพราะเขารวยที่สุด แต่เพราะเขาสม่ำเสมอที่สุด และถ้าคุณมองย้อนกลับไปยังทั้งซีรีส์ คุณจะเห็นภาพเดียวกัน ใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล ทำงานอย่างมีคุณภาพ เก็บเงินก่อนใช้ และลงทุนแบบไม่ต้องแข่งขันกับใคร เรียบง่าย แต่หนักแน่น นิ่ง แต่โตจริง และสำคัญที่สุด ทำซ้ำได้ตลอดชีวิต ก่อนเราจะจบซีรีส์นี้ ผมอยากทิ้งท้ายสั้นๆ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเยอรมันถึงจะมั่นคง คุณแค่ต้องเลือกหนึ่งอย่าง แล้วทำมันให้สม่ำเสมอกว่าที่เคย ถ้าตอนนี้คุณได้อะไรกลับไป ฝากแชร์ให้คนที่คุณอยากให้เขามั่นคงด้วยกัน และถ้าคุณพร้อมสร้างชีวิตแบบมีระบบ กดติดตามช่องการเงินการลงทุน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ เรายังมีอีกหลายเรื่องที่จะช่วยให้คุณสร้างอนาคตแบบที่คุณเลือกเองได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ